สวัสดีค่ะ ตายายสายแซ่บมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวตายายขอนำเสนอเมนู ก๋วยจั๊บน้ำข้น อันดับแรกก็นำหมูสามชั้นไปหมัก ใส่เกลือ และชุบแป้งทอดกรอบ แล้วนำไปอบในหม้ออบลมร้อน จากนั้นเรามาทำน้ำซุปกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้ร้อน นำซุปกระดูกลงไปต้ม ใส่เกลือ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ กะเอาเลยนะคะ คุณยายไม่มีสูตรตายตัวค่ะ จากนั้นก็นำพริกไทยมาใส่ลงไปด้วยค่ะ แล้วนำหัวไชเท้าลงไปต้มด้วยกันค่ะ ใส่รากผักชี ต้มไปเรื่อยๆจนสุกนะคะ จากนั้นก็นำไข่มาต้มให้สุกค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วย พอไข่สุกดีแล้ว เราก็ตั้งหม้อต้มน้ำ ต้มเส้นก๋วยจั๊บให้สุกค่ะ ชอบขนาดไหนก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็คนด้วยนะคะ เดี๋ยวเส้นจะติดก้นหม้อค่ะ ช่วงนี้คุณยายจะใช้ไฟกลางค่ะ พอสุกดีแล้วก็พักรอเลยค่ะ เรากลับมาดูหม้อต้มซุปกันค่ะ ไข่สุกดีแล้วเราก็นำไข่ลงไปในหม้อซุป ใส่เต้าหู้ลงไปนะคะ ต้มไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ลองชิมรสดูนะคะ ชอบไหม ปรุงรสให้ได้ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำเลือดลงไปต้มด้วยกันค่ะ ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนทุกอย่างสุกเข้ากันได้ดีแล้ว รสชาติเข้ากันดีแล้ว เตรียมปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เมนูวันนี้ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ตามสไตล์สองตายายสายแซ่บค่ะ จัดชามพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ แซ่บหรือไม่ถามใจเธอดู น่าทานไหมคะ มีคนรอชิมแล้วค่ะตอนนี้ คุณผู้ชายกินอย่างน่าอร่อยไหมคะ สูตรก็ทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เรามีอุปกรณ์อะไรเราก็ทำไปแบบนั้น ทำตามที่เราสะดวกได้เลยค่ะ นานๆกินทีก็อร่อยดีค่ะ เครื่องเยอะเครื่องแน่น คุณตาคุณยายกินกันไปจุกๆเลยค่ะ ดูเหมือนจะยุ่งยาก แต่พอทำไปแล้วมันก็ไม่เกินความสามารถของเราค่ะ สูตรใครสูตรมันเนาะ การทำอาหารบางทีสูตรมันจะไม่ตายตัวค่ะ เราชอบและถนัดทำแบบไหนก็จัดไปได้เลยค่ะ คุณตาเป็นคนกินเยอะ ถ้าไปสั่งที่ร้านบางทีนางจะขอพิเศษชามใหญ่ค่ะ แต่นี่คุณยายจัดทำให้พิเศษเลย จุกๆไปเลยค่ะ นางบอกอร่อยมาก ซดซุปร้อนๆ คือมันใช่เลยค่ะ นางบอก เราเป็นคนทำก็มีกำลังใจขึ้นอีกค่ะ เพราะคนที่บ้านกินแล้วถูกใจ ความสุขของแจ๋วก็มีแค่นี้ละค่ะ ทำแล้วมีคนชอบ กินแล้วมีความสุข มันก็คือกำลังใจชั้นเยี่ยมของคุณยายเลยค่ะ ช่วงนี้นางบอกน้ำหนักขึ้น แต่พอกินแล้วก็ไม่หยุดปากเลยค่ะพี่น้อง ตกลงว่าคุณอยากกินหรืออยากลดความอ้วนกันแน่เนี่ย พรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกันเนาะคุณตา ช่วงนี้คุณยายคิดเมนูไหนได้ คุณยายก็จัดให้นางชิมค่ะ ชอบทำ ชอบกิน ดีที่คุณตาก็ชอบเป็นเหมือนเรา สไตล์เดียวกัน เราเลยไปด้วยกันได้ค่ะ วันวันหนึ่งไม่มีอะไรนะคะ คุยกัน มีแต่พูดกันว่า วันนี้กินอะไรกันดีเรา ขนาดว่าเพิ่งจะกินอิ่มไปนะคะ พูดแล้วก็นึกขำ สมัยเป็นสาวคุณยายทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ งานบ้านงานเรือนไม่เก่งเลย ขนาดหุงข้าวเหนียวยังไหม้อะคิดดูสิคะ จนวันหนึ่งมีครอบครัวแต่งงานกับคุณตามาแล้ว นางสนับสนุนทุกอย่างค่ะ ลองผิดลองถูกอยู่นานกับชีวิตของตัวเอง สุดท้ายก็คือ การทำกับข้าวมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดค่ะ แล้วมาฟังกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ คุณยายก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ